بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقد قال الله تعالى في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم ขอความสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ กาลเวลา ได้ย่างมาถึงสู่เดือนที่สำคัญยิ่งใหญ่แล้ว ขอให้พวกท่านจงเกรงกลัว จำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ถ้าถ้าหาก มีใครสักคนเนี่ย มอบของขวัญ ที่ ล้ำค่าให้พวกท่าน โดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งอาจจะเป็น บ้านพร้อมที่ดินหรือเป็นรถเบนซ์ สวยหรู มาให้ท่าน ท่านจะ รับไว้ไหม ผมคิดว่าคงไม่มีใครปฏิเสธ ถ้าเกิดเขาต้องการให้ของขวัญท่านโดยมีเงื่อนไขให้ท่านต้องปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม พวกท่านก็คงต้องพิจารณาดูว่าเงื่อนไขเหล่านั้นรับได้หรือไม่ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ท่านทราบหรือไม่ว่า ตอนนี้ท่านได้รับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ ของขวัญอันล้ำค่า ไม่สามารถคำนวณ ราคาหรือ คุณภาพได้ ท่านได้รับทุกคน ของขวัญชิ้นนี้ท่านถูก ถูกประทานมาให้พวกท่าน วันนี้เป็นวันที่สิบของเดือนรอมฎอน ท่านได้รับของขวัญหรืออาคันตุกะที่เข้ามา ในชีวิตของท่าน ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านคงได้ปฏิบัติอามัลอิบาดัต ที่สำคัญยิ่ง เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการประทานเดือนแห่งการประทานอัลกุรอาน ที่จริง คัมภีร์ซูฮุฟของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม คัมภีร์เตารอตคัมภีร์อินญีลก็ถูกประทานในเดือนรอมฎอนเช่นเดียวกัน ไม่เฉพาะอัลกุรอานเท่านั้น ที่สำคัญก็คือเมื่อเป็นการประทานกุรอานความหมายก็คือ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานทางนำให้แก่มนุษยชาติ เป็นเหมือนคู่มือในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่คู่มือ อุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องใช้อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เป็นการใช้ในการดำเนินชีวิตจริงของพวกเรา เราเองถ้าไม่มีคู่มือนี้ เราก็อาจจะหลงทาง เพราะฉะนั้นตรงนี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องทบทวนอัลกุรอาน เราต้องให้ความสำคัญกับอัลกุรอานที่ได้ถูกประทานมาในเดือนนี้ เดือนรอมฎอน อันใหญ่ยิ่ง นอกจากนั้นเดือนนี้ยังเป็นเดือนแห่งการทำอิบาดะห์ทุกประเภท แทบทุกประเภทนะ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด เราละหมาดฟัรดูเราละหมาดตะเราะเวียห์ถือศีลอด ซอดากอฮ์อ่านกุรอาน บริจาคทาน ทำมากมาย และเดือนนี้ก็มีไลลาตุลกอดร์ คืนอันทรงเกียรติ คืนแห่งอานุภาพอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งคืนนี้ ในพระมหาคัมภีร์กุรอานบอกแล้วว่าประเสริฐกว่าพันเดือน ความหมายก็คือประเสริฐกว่าพันเดือนก็คือถ้าคิดเป็นปีก็แปดสิบสามปีกับสี่เดือน ความหมายก็คือถ้าท่านทำอิบาดัตในค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ เพียงหนึ่งคืน เท่ากับท่านทำอิบาดัต แปดสิบสามปีสี่เดือน ทั้งชีวิตท่านนั่นแหละ นี่ก็คือความโปรดปรานที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับอุมมะห์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นอกจากนี้เดือนนี้ ยังเป็นเดือนแห่งการอภัยโทษ คงมีคนพูดท่านคงทราบหมดแล้ว ประตูประตูนรกถูกปิด ประตูสวรรค์ถูกเปิด ชัยฏอนถูกล่ามโซ่ทราบหมด แต่เราได้ทำอิบาดอิบาดัตครบถ้วนไหม เราได้ต้อนรับอาคันตุกะนี้อย่างเต็มที่ไหม ให้สมกับที่เป็นของขวัญที่ล้ำค่า ที่พระองค์เจ้าได้ทรงประทานให้พวกเรามา ประชาชาติอื่น มีเหมือนกันการการถือศีลอดแต่ไม่เหมือน นะครับ และสำคัญก็คือเงื่อนไขที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงให้เราเป็นเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ทั้งหมด ผมมีหะดีษกุดซี ที่จะที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ หะดีษกุดซีก็คือหะดีษที่ ท่านนบีได้กล่าวอ้างถึงคำพูดของอัลลอฮฺตะอาลา ไม่ใช่หะดีษปกติที่ท่านนบีได้กล่าวขึ้นมาเองว่ากอลลอฮ์ กอกอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่หะดีษกุดซีจะขึ้นต้นด้วยว่ากอลลอฮุตะอาลา กุลลุอามัลอิบนิอาดัมละฮู อิลลัสซาวมะ ฟะอินนะฮูลี วะอานะอัจซีบิฮิ ความหมายก็คือว่า ทุกๆการงานของลูกหลานอาดัมเป็นของเขา ยกเว้นการถือศีลอด ที่แท้จริงมันเป็นของฉันหมายถึงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันจะตอบแทน ด้วยตัวกับ ของพระองค์เอง จากหะดีษกุดซีเนี่ยหะดีษนี้รายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม เชื่อถือได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชี้ให้เห็นว่าการละการถือศีลอดนั้นสำคัญยิ่งเป็นอิบาดะห์ที่พิเศษ อิบาดะห์อื่น เป็นของ พวกเรา แต่การถือศีลอดเป็นของพระองค์อัลลอฮ์ นักวิชาการก็อธิบายกันมากมายก็จะยกมาบางตัวอย่างเท่านั้นเองก็คือว่า นักวิชาการส่วนหนึ่งบอกว่าการงานทั้งอื่นอย่างอื่นน่ะ จะต้อง มีการหักกลบ กับความผิดที่ได้ทำกับคนอื่นเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดวาจาหรือการกระทำ ถูกหักกลบก่อน หักกลบแล้วถ้ามีความดีไม่พอก็เอาความดีเอาความชั่วคนอื่นมาด้วย เพราะนั้นนี่ก็คือการตอบแทนอิบาดัตส่วนอื่นส่วนการละหมาดนั้น ไม่มีการหักกลบ เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาจะทรงตอบแทนด้วยตัวพระองค์เอง นี่อุลามะอธิบาย ความหมายของหะดีษกุดซีต้นนี้ อีก กลุ่มหนึ่งบอกว่า หะดีษกุดซีตรงนี้ความหมายก็คือว่าการถือศีลอดนั้น เป็นอิบาดัตที่รูปแบบพิเศษ เป็นการงดเว้น และเป็นเรื่องที่ไม่สามารถใครตรวจสอบได้การละหมาดยังมองเห็นจ่ายซะกาตก็ยังเห็นชัด การทำฮัจญ์ก็ยิ่งเห็นได้ชัดเจนมากแต่การถือศีลอดเป็นเรื่องที่อยู่ในจิตใจ ว่าเขาบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า เพราะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทรงตอบแทนการถือศีลอดด้วยตัวของท่านเอง เพราะนั้น การเนียดการถือศีลอดของเรา จะเนียดเพื่ออะไรต้อง บริสุทธิ์ใจต้องชัดเจน จะเนียด บวชเพื่อให้ตวงข้าวสารได้ เท่านั้นหรือว่าเนียดเพื่อหวังความโปรดปราน นอกจากนั้น นักวิชาการบางท่านยังบอกว่าการถือศีลอดนั้น อัลเลาะห์ตะอาลาทรงทรงทรงบอกว่าเป็นการงาน ของพระองค์เนื่องจากบ่าวของพระองค์นั้น ได้ อด หรือละเว้นอารมณ์ใฝ่ต่ำ อดการกินการดื่มเพื่อพระองค์เพราะนั้นพระองค์จะทรงตอบแทนเอง ซึ่งกุศล ก็สุดแล้วแต่ ความบริสุทธิ์ใจของบ่าว ที่มีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ก็คือความสำคัญของการ ถือศีลอดจากหะดีษกุดซีฉบับนี้นอกจากนั้นยังมีหะดีษเยอะมากมาย ที่พูดว่าการถือศีลอดนั้นมีความสำคัญอย่างไรก็จะยกมาบางอันเท่านั้นเองก็คือว่า ผู้ที่ถือศีลอด ได้เข้าประตูสวรรค์พิเศษเฉพาะ จากหะดีษของท่านซะฮ์ รอฎิยัลลอฮุอันได้กล่าวว่า ฟิลญันนะติ ซะมานียะตุอับวาบิน ฟีฮาบาบุนยุซัมมาอัรรอยาน ลายัดคุลุฮูอิลลัสซออิมูนรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ความว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าในสวนสวรรค์นั้นน่ะมีประตูแปดประตูด้วยกัน หนึ่งในนั้น ชื่อว่าอัรรอยาน ไม่มีผู้ใดที่จะเข้าในประตูนี้ได้ยกเว้น คนที่ถือศีลอดเท่านั้น และมันก็จะเปิดรับผู้ที่ถือศีลอดจนกระทั่งคนสุดท้ายเดินเข้าแล้วถึงจะปิดประตู เป็นประตูพิเศษที่ให้สำหรับผู้ที่ถือศีลอดเท่านั้น เพราะนั้นจึงทำให้การถือศีลอดสำคัญยิ่งเราจะ ได้เข้าประตูสวรรค์ประตูพิเศษอัรรอยานนี้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการอิบาดัตเรื่องการถือศีลอดของเรา นอกจากนั้นในหะดีษที่รายงานโดยอบูฮุรอยเราะห์ได้บอกว่ามันซอมรอมฎอนะอีมานันวะฮติซาบันกูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินตัมบิ รายงานโดยอิหม่ามบุคอรีมุสลิมเช่นเดียวกันหะดีษนี้ก็บอกว่าผู้ใดก็ตามที่ได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยกับการศรัทธาวะฮติซาบัน และหวังในความโปรดปรานหวังในพลานิสงส์ตอบแทนจากพระเจ้า กูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินตัมกูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินตัมบิอัลเลาะห์ตะอาลาจะทรงอภัยโทษในบาปกรรมทั้งหมดของเขา ที่เขาได้ทำมาแล้ว แม้จะมีข้อ ถกเถียงกันว่าบาปในที่นี้เป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่ ก็มีทั้งสองความเห็นนะครับแต่อย่างไรก็ตามบาปที่ได้ทำมาแล้ว ได้รับการอภัยโทษจากการถือศีลอด นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ชี้เห็นภาคผลของการถือศีลอด แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอก ด้วยเวลาอันจำกัดนี้ก็คือว่า ซูเราะห์ที่ผมยกมาตอนต้น ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน ซูเราะห์นี้ นักวิชาการยกและอธิบายกันเยอะมาก มีส่วนหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราได้รับรู้รับทราบ จากความคิดเห็นของนักวิชาการ บางท่าน ความหมายก็คือว่าโอ้ ผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดได้ถูกกำหนดมาอย่างท่าน เหมือนกับ ที่ได้กำหนดกับบรรดากลุ่มชนก่อนหน้าพวกเจ้า เช่นเดียวกับ ทางนี้เพื่อพวกเจ้าจะได้มีความ ยำเกรงมีตักวา ละอัลละกุมตัตตะกูลซึ่งอธิบายตรงนี้มีความหมาย จากอายะห์ นี้ ชี้เห็นหลายเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือการถือศีลอด ถูกกำหนดบนประชาชาติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แยกจากประชาชาติอื่น แสดงให้เห็นว่าเป็นประชาชาติ ที่สำคัญ เป็นประชาชาติใหม่ที่ดีเลิศ ประชาชาติอื่นจะทำอย่างไรก็ช่าง การถือศีลอดคนต่อก่อน สมัยนบีมูซานะสมัยนบี สมัยบันิอิสราเอลก็มีการถือศีลอดทั้งนั้น แต่ประชาชาติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับ องค์การให้ถือศีลอดในรูปแบบหนึ่งเดือนเต็มๆเป็นประชาชาติ อันใหม่ประชาชาติใหม่ที่ดีกว่า และก็บอกตอนท้ายว่าเพื่อที่จะได้มีความยำเกรงท่านสงสัยไหม อุลามะสงสัยอุลามะอธิบายว่าการถือศีลอดทำให้มีความยำเกรงขึ้นใช่ไหมหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการอิบาดัตทำให้เรามีอีหม่านเพิ่มขึ้น ทำให้เราปฏิบัติตามข้อใช้และข้อและห่างไกลจากข้อห้ามมากขึ้น แต่นักวิชาการบอกว่าอิบาดัตส่วนใหญ่ต้องศรัทธา ก่อนจึงจะทำอิบาดัต แต่อันนี้ ทำอิบาดัตทำอามาล ปรากฏผลให้มีศรัทธาเพิ่มขึ้น ตรงนี้เป็นฮิกมัตที่ที่ที่เป็นอิบาดัตที่แปลก อิบาดัตต่างๆเนี่ยเป็นการกระทำแต่การถือศีลอดเป็นการละเว้นการกระทำและได้กุศล ได้ภาคผล บางบางนักวิชาการบอกว่าการถือศีลอด เหมือนกับการจำลองคุณสมบัติของมาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ เพราะเพราะมาลาอิกะห์ไม่กินไม่ดื่ม ทำตามบัญชาของพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาตลอดเวลา ไม่ทำชั่ว การที่เราถือศีลอดไม่กินไม่ดื่ม แล้วเราก็ทำความดี เราจำลองการเป็นมาลาอิกะห์ เพราะนั้นเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญยิ่งที่มนุษย์จะต้องยกระดับเหมือนกับมาลาอิกะฮ์ นี่นักวิชาการว่าผมไม่ได้ว่านะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นถึงความสำคัญของการถือศีลอดที่ยิ่งใหญ่ โอกาสมีปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองเราอย่าปล่อยโอกาสนี้ไป ผมคิดว่าพวกเราคงไม่มีใครที่ละเว้นการถือศีลอดนะ ทุกคนคงได้ได้ถือศีลอด ยกเว้นผู้หญิงที่มี รอบเดือนเท่านั้น มีเหตุเท่านั้น นั่นก็เป็นข้อยกเว้น หรือผู้ที่เดินทาง การถือศีลอด มีคนถาม ถือทำไมกินข้าวได้ก็ยังถือ อดอาหารเนี่ยหรือว่าเผื่อไว้ตกทุกข์ได้ยากแล้วจะได้อดได้ ไม่ใช่อิสลามถือเพราะศรัทธาในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ การถือศีลอดไม่ได้ขัดต่อหลักธรรมชาติ ไม่ได้ฝืนธรรมชาติไม่ได้ฝืนหลักการทางวงการแพทย์แต่อย่างใดเลย มีการศึกษาวิจัยผมได้อ่านตำรับตำรา Islamic Medicine ของ ของต่างประเทศที่อธิบายมีการศึกษาวิจัย ในมหาลัยใน College of Medicine ของ King Sa King Saud University ที่กรุงริยาดเขาก็อธิบายเขาก็วิจัยเรื่องถือศีลอดว่ามีผลต่อสุขภาพอย่างไร ผมจะยกตัวอย่างบางอันเท่านั้น โดยธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าเราอดอาหารหรืออดน้ำ ผลที่ตามมาก็คือสองอย่าง ก็คือกลูโคสในเส้นเลือดจะน้อยลงน้ำในเส้นเลือดน้ำในร่างกายในเซลล์ต่างๆจะลดน้อยลงผลทำยังไง ผลก็คือว่าเมื่อน้ำตาลน้อยลง เราก็จะอ่อนเพลีย เซลล์ประสาท จะถูกกระตุ้น เมื่อเมื่อเมื่อระดับน้ำตาลลดลงระดับน้ำลดลง เซลล์ประสาทจะถูกกระตุ้นเซลล์ประสาทนี้อยู่ที่ไฮโปทาลามัส ถูกกระตุ้น ไฮโปทาลามัสเป็นศูนย์การควบคุมการหิวการอิ่มการกระหาย พอได้รับรู้แล้วว่าเมื่อน้ำตาลในเลือดน้อยน้ำในร่างกายมีน้อย ก็จะมีปฏิกิริยา ตอบสนอง พูดง่ายๆว่า อยู่ในไม่ใช่ภาวะสมดุลไม่ใช่ภาวะปกติแล้วเป็นสมเป็นภาวะ ฉุกเฉินหรือ พลังงานใช้จะใช้พลังงานสำรองแล้ว ไกลโคเจนซึ่งถูกสะสมในตับและกล้ามเนื้อ จะถูกนำมาใช้ซึ่งปกติไม่ถูกนำมาใช้ นำมาใช้โดยกลูคากอนซึ่งเป็นฮอร์โมน อันหนึ่ง ทำให้ไกลโคเจนแปลงเป็นกลูโคสและส่งสู่กระแสเลือด ถ้าไม่พอก็จะเอาจากไขมันซึ่งสะสมไว้เนี่ย มาเป็นน้ำตาลแล้วสู่กระแสเลือดให้เซลล์ต่างๆได้รับ น้ำตาลอย่างเพียงพอ นี่คือระบบ สำรองของมนุษย์ซึ่งไม่มีโอกาสได้ใช้ถ้าไม่ถือศีลอด สำหรับเรื่องระดับน้ำก็เช่นเดียวกันเมื่อร่างกาย ขาดน้ำคือถือศีลอด ไฮโปทาลามัสก็จะสั่งไป ที่ต่อมหมวกไต ว่าที่อะดรีนัล adrenal gland นะครับว่า ตอนนี้ภาวะน้ำอยู่ในภาวะคับขัน ก็จะสั่งฮอร์โมนอันหนึ่งชื่อชื่อว่า ชื่อเอ่อ เอ ดี เอช วาโซเพรสซิน ฮอร์โมนนี้ จะบอกไปที่ไต ว่า ให้ดูดซึมน้ำกลับมา อย่าปล่อยไปหมดแต่เดิมเนี่ยกินน้ำไปเท่าไหร่ฉี่ออกมาเท่านั้นเลย ยิ่งกินมากก็ฉี่มากแต่ตอนนี้ดูดซึมน้ำกลับไปจะสังเกตได้ว่าคนที่ถือศีลอดนั้นจะฉี่น้อยลงฉี่ ฉี่น้อยและมีสีเข้ม นี่คือการทำงานระบบการทำงาน อัตโนมัติ ใช้พลังงานสำรองของร่างกายที่ ถูก กระตุ้นให้เกิดขึ้นในการถือศีลอด เห็นไหมครับว่าการถือศีลอดไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ผิดธรรมชาติหรือขัดกับหลัก ทางการแพทย์ ยิ่งไปกว่านั้นในงานวิจัยยังพบว่าการถือศีลอดนั้นทำให้ immunity immune ในร่างกายระบบ immune เพิ่มขึ้น เนื่องจากค้นพบว่าเจอ ตัว lymphocyte ก็คือเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวประเภท T lymphocyte ที่ทำหน้าที่ในการต่อสู้กับเชื้อโรค เพิ่มขึ้นในเส้นเลือดเพราะนั้นระบบการป้องกัน จะดีขึ้นกว่าเดิม ในการป้องกันโรค ระบบการย่อยอาหาร มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เพราะ แต่เดิมกินอาหารยังไม่ทันย่อยเสร็จเลยกินใหม่อีกแล้วบางคนกินตลอดเวลา แต่ตอนนี้กินเป็นเวลากินน้อยลง มีสามารถย่อยได้ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น หมดจด ดูดซึมได้ดีขึ้น และทำให้กระเพาะ ลำไส้ระบบต่างๆมีโอกาสได้หยุดพัก นี่ก็คือสิ่งสิ่งที่ สิ่งที่เป็นผลจากการถือศีลอด ที่จริงยังมีอีกมากผมจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือว่าบางคนบอกว่า ถือศีลอดกินไม่ได้ทานน้ำแล้วเดี๋ยวโรคไตกำเริบแน่นิ่วในไตผลปรากฏว่าการวิจัยของ มหาลัยคิงซาอุดเนี่ย บอกว่า คนที่ถือศีลอดมีระดับ มีระดับโซเดียมในเลือดเพิ่มขึ้น เป็นผลทำให้การดูดซึมแคลเซียมไปใช้ดีขึ้น การสะสมของแคลเซียมที่ทำให้เกิดการผลึกของก้อนเกลือในไตมีน้อยลง นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าการถือศีลอดที่อัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้พวกเรานั้นนะมีคุณประโยชน์กับ มุมิน ทั้งร่างกายจิตใจ ทั้งสังคมได้อยู่ร่วมกันได้ช่วยเหลือกันครอบครัวมีความใกล้ชิดกัน ประชาชาติมุสลิมมีความเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเสมอภาคกันทุกอย่างเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ทั้งหมด ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงอย่างใดแต่ต้องการเพิ่มอีหม่านให้กับพวกเรา เมื่อพวกเราได้รู้ถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของพระองค์นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของ ของการถือศีลอด ท่านพี่น้องผู้ติดตามที่รักทุกท่านครับ ในเดือนนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิด ท่านเนี่ย ต้องการขอความช่วยเหลือ จากใครบางคน ท่านจะต้อง บากบั่น เข้าเข้าพบ สมมุติว่าจะเป็นแค่ผอ.อธิบดีรัฐมนตรีหรือนายก ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งยากมาก ขั้นตอนเยอะ และขอความช่วยเหลืออาจจะไม่ได้ครบถ้วนด้วย แต่สำหรับ ในเดือนรอมฎอนสำหรับผู้น้องผู้ศรัทธา อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุญีบุดะวะตัดดาอิซาดะอานีฟัลยัสตะญีบูลีวัลยุมินูบีละอัลละฮุมยัรชุลูน และถ้าและเมื่อบ่าวของฉันได้ถามเกี่ยวกับฉัน ถามเจ้าเกี่ยวกับฉันจงตอบไปว่าฉันนั้นอยู่ใกล้พวกเจ้า อัลลอฮฺตะอาลาสูงส่งมาก แต่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺอยู่ใกล้กับพวกเรา จงขอสิฉันจะตอบแทนฉันจะตอบรับคำวิงวอน ของพวกเจ้า ต่างกับผู้ช่วยเหลืออื่นทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในเดือนรอมฎอนนี้มีเวลาที่มุสตะญับถึงสามสิบวัน เวลาที่มุสตะญับก็คือ คนที่ถือศีลอด ในขณะที่เขาถือศีลอดดูอาเขาจะถูกตอบรับ เป็นโอกาสที่ดียิ่งที่พวกเราจะขอดุอาต่อพระองค์ เราทุกคนนะครับคง คงพร้อมที่จะ ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ห่างไกลที่ที่พระองค์ทรงสั่งห้ามรวมทั้งขอดุอาพึ่งพาต่อพระองค์ในทุกสิ่งที่เราได้ประสบนะครับสุดท้ายนี้ก็ ก็ขอให้ พวกเราได้มีอีหม่านเพิ่มขึ้น นะครับมีความยำเกรงต่อพระองค์มากขึ้นรวมทั้ง ให้เดือนรอมฎอนจากไปพร้อมกับทุกคนได้รับการอภัยโทษอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم فاسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.